เพื่อนๆหลายคนที่ใช้ Staria นะครับอาจจะสงสัยว่าเราสามารถเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนหลังได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งอันยังไงดีนะครับ วันนี้จะมาบอกนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เราเปลี่ยนแค่ยางมันก็ได้นะครับ เปลี่ยนง่ายนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนแค่ด้านหน้านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ให้ก้านปัดน้ำฝนลงมาตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ง้างมาแบบนี้นะครับ ง้างมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันสามารถง้างออกมาได้นะครับ เราจะเห็นตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาเลยแบบนี้เลย หักออกมาแบบนี้เลย นี่ไม่ต้องกลัว แล้วก็ดึงออกมาตรงๆอย่างนี้ฮะ มันง่ายมากเลยนะฮะ มันจะมีล็อกอยู่แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนที่ปัดน้ำเฉพาะยางปัดน้ำฝนได้เลยนะครับ โดยที่วิธีการเปลี่ยนนี้ก็หาได้ใน YouTube ทั่วไปได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เอาเหล็กออกมานะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หักเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆเลย ง่ายมากๆเลยนะครับ